ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงข่าว MaesotpostTV นะคะกับดิฉันค่ะกัญญาใจเสียสุขผู้ประกาศข่าวค่ะ พุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดนะคะร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างกุฏิสงฆ์วัดมณีไพศาลค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดมณีไพศาล อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ได้จัดพิธีบวงสรวงและวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกการสร้างกุฏิสงฆ์หอฉัน เพื่อเป็นที่จำวัดและเป็นที่อยู่ของพระภิกษุสงฆ์สามเณร ในการประกอบศาสนกิจมีพระราชวีรกรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์พร้อมด้วยพระครูสมุหศักดิ์ชัยกตะปุญโญเจ้าคณะตำบลแม่สอดเขตหนึ่งและเจ้าอาวาสวัดมณีไพศาลอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนายธีรยุทธฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและพุทธศาสนิกชนในอำเภอแม่สอดเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากพระครูสมุหศักดิ์ชัยกตะปุญโญเจ้าคณะตำบลแม่สอดเขตหนึ่งและเจ้าอาวาสวัดมณีไพศาลเปิดเผยว่าทางวัดได้กำหนดก่อสร้างกุฏิสงฆ์เรือนรับรองพร้อมหอฉันขึ้นใหม่เพื่อเป็นที่จำวัดและสำหรับเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์สามเณรเป็นกุฏิสงฆ์ทั่วไปมีลักษณะปลูกเป็นหลังกั้นเป็นห้องๆด้านนอกตรงกลางเป็นพื้นโล่ง พร้อมกันนี้ได้ก่อสร้างต่อเติมหอฉันติดกันอีกหลังหนึ่งสำหรับพระภิกษุและสามเณรได้ปฏิบัติพันธกิจในแต่ละวันซึ่งกุฏิสงฆ์ดังกล่าวมีขนาดกว้าง สิบหก เมตรยาว ยี่สิบสี่ เมตรจำนวนหนึ่งห้องลักษณะกุฏิคือเรือนหรือตึกเป็นส่วนประกอบของวัดเพื่อถวายพระสงฆ์ที่มาจากถิ่นฐานต่างๆ ให้เป็นที่พักอาศัยที่ปฏิบัติธรรมที่ประกอบกุศลกิจอันเป็นประโยชน์ต่อผู้ทรงศีล รายงานข่าวแจ้งว่าในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเป็นพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เจริญชัยมงคลคาถาหลังจากนั้นพระราชวีรกรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์กุฏิสงฆ์หอฉันพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนและร่วมกันยกเสาเอกกุฏิสงฆ์หอฉันของวัดมณีไพศาลด้วย
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมชั่วโมงข่าวกับทาง MaesotpostTV นะคะดิฉันกัญญาใจเสียสุขพร้อมกับทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในช่วงหน้าสวัสดีค่ะ